The Family Buddy of your life.
พลิกแฟ้มคดีที่ สิบสี่ คำถามจากทางบ้าน พ่อหนูเสียชีวิต หนูได้รับมรดกของพ่อ สามีหนูบอกว่าต้องแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาพบกันใน อี พี สิบสี่ นะคะ อยู่กับดิฉันนฤมลพุกยมค่ะ และอดีตกรรมการสภาทนายความอาจารย์ชัยยงอัจฉานนท์นะคะ มีคำถามจากทางบ้านมาอีกแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
ถามว่าพ่อของหนูเนี่ยเสียชีวิต หนูก็ได้รับมรดกจากพ่อ
ครับ
แต่สามีของหนูเนี่ยบอกว่าหนูต้องแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่ง
อืม
มันใช่เหรอคะ
อืม <laughs> ครับผม ในทางกฎหมายเป็นอย่างนี้คุณแอนครับ
ค่ะ
กรณีที่สมรสกันแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีผู้ยกทรัพย์สินให้กับคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ หรือมีการได้รับมรดกมาให้กับคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เพียงฝ่ายเดียว ก็ดูว่าผู้ยกให้ก็ดีหรือเจ้ามรดกก็ดีนะครับ ได้ระบุไหมว่าสิ่งที่ให้มาหรือมรดกที่จะให้มาเนี่ยให้เป็นสินสมรส
อ๋อ
อ่า ถ้าเกิดไม่ได้มีระบุเอาไว้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ทรัพย์สินที่ได้มาก็ดีหรือว่าได้มาทางมรดกก็ดีเนี่ยนะครับ เป็นสินส่วนตัว
ถ้าผู้เสียชีวิตเนี่ยระบุไว้ให้เป็นของใคร ก็ต้องเป็นของคนนั้น
ไม่ใช่ระบุให้ใครต้องระบุว่าให้ทั้งคู่
อ๋อ
ต้องระบุว่าให้ทั้งคู่ถึงจะเป็นของทั้งคู่ เรียกว่าสินสมรส
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ระบุเอาไว้เลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นของคนที่ได้รับเท่านั้น
ค่ะ อืม
เออ นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยถามว่าได้รับมรดกคุณพ่อมานะครับ ก็ต้องดูว่าท่านเจ้ามรดกเนี่ยได้ระบุไหมว่าให้เป็นสินสมรส
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ระบุเนี่ยนะครับ ก็เป็นสินส่วนตัว
อืม
ไม่ต้องแบ่งให้สามีครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เออ นะครับ ก็คงเป็นการตอบคำถามแต่จะขยายความหน่อยนะครับ
ค่ะ
คือสินส่วนตัวเนี่ยนะครับ เวลาได้รับมาจากการที่มีคนให้ก็ดี หรือจากการที่ได้รับทางมรดกก็ดีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นทรัพย์สินประเภทมีทะเบียน
อืม
จะง่ายหน่อย
พวกบ้านที่ดิน
อ่าบ้านที่ดินนะครับ
ค่ะ
รถยนต์ อาวุธปืน อาวุธปืน <laughs> นะ ก็คือ
<chuckles> แต่แต่ก็มีทะเบียนเหมือนกัน อ่าค่ะ
มีทะเบียนทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ในทะเบียนนั่นเองเนี่ยจะระบุวันเวลาที่ได้มา วันที่ได้มา
อ๋อ
ซึ่งเราสามารถนำไปเปรียบเทียบกับทะเบียนสมรสได้
ค่ะ
นะครับ พอเปรียบเทียบปุ๊บก็จะรู้เลยว่าทรัพย์สินชิ้นนี้เนี่ยได้มาหลังสมรส
อืม
และถ้าไม่มีการระบุให้เป็นสินสมรส มันก็ต้องเป็นสินส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ง่ายนะครับ
อืม
ไอ้ที่จะยากหน่อยก็คือพวกสังหาริมทรัพย์
อืม
นะครับ สังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่มีหลักฐานทางทะเบียนว่าได้มาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
อืม
เพราะนั้นก็เรียนให้ทราบว่าพยายามหาวิธีการที่จะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าทรัพย์สินที่เราได้มาระหว่างสมรส
ค่ะ
จากการที่มีผู้ยกให้หรือได้มาโดยทางมรดกเนี่ยพยายามหาหลักฐานนะครับว่าทรัพย์ชิ้นนั้นเนี่ยเป็นสินส่วนตัวนะครับเนื่องจากได้รับมาจากการให้หรือจากมรดกนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมหลักฐานเอาไว้
ค่ะ
สมมุติว่าได้รับมรดกมาเป็นเงินสดหนึ่งล้าน
อืมเออ
นะครับ
เงินสดเนาะ
สมมตินะฮะ
อา
ว่าได้รับเป็นเงินสดมาหนึ่งล้านปุ๊บแล้วก็เอามาเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็มีการใช้จ่าย
อืม
อถอนออกไปใช้นะครับแล้วก็เกิดเกิดก็มีเงินเข้ามานะครับเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกหลายหลายรายการเข้า
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันแยกกันไม่ออก
ไม่รู้เงินไหนเงินมรดก
ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง
ไม่รู้อันไหนเป็นเงินเข้ามาของใครบ้าง
ครับ ใช่นะครับเพราะนั้นเนี่ยในทางกฎหมายคือว่าถ้าเกิดทรัพย์สินของสามีภรรยาไม่สามารถแบ่งแยกได้ชัดเจนว่าเป็นสินเดิมหรือสินสมรสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้สันนิษฐานว่าเป็นสินสมรสนะ
โอ้โฮ
เออ
มันเป็นเงินสดอะเนาะ
ใช่มันจะเกิดข้อยุ่งยากพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
ให้วิธีการก็คือป้องกันไว้แต่เนิ่นๆ
ค่ะ
คือไม่ได้ว่าจะยุแยงให้ท่านแบ่งทรัพย์สินกันสักกับตอนนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราทำอะไรให้มัน
ค่ะ จัดระเบียบอะ
เออจัดระเบียบมันถูกต้องซะ
ค่ะ
ส่วนว่าจะยกให้กันหรืออะไรยังไงจะบริหารจัดการกันอันอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับวิธีการก็คือเริ่มต้นอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นมรดกเนี่ยเขาจะมีวิธีการจัดการมรดกครับคุณแอนก็คือการจัดการมรดกเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดมีทรัพย์มรดกแล้วก็มีผู้รับหลายคน
ค่ะ อืม
แน่นอนก็จะต้องมีการจัดทำบัญชี
ค่ะ
นะครับเอานะทรัพย์มรดกมีเท่านี้รายการนะแบ่งกันอย่างนี้นะในกอได้เท่านี้ขอได้เท่านี้ขอได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอจัดทำบัญชีเสร็จทุกคนก็เซ็นบัญชีกันนะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่แสดงว่าเนี่ยกขอหรือคอก็แล้วแต่เนี่ยนะครับได้รับทรัพย์ชิ้นนี้เนี่ยมาทางมรดก
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้เป็นเอกสาร
ได้รับเอ่อได้รับเงินจำนวนนี้มาทางมรดกนะครับมันก็จะเป็นเอกสารแล้วถ้าจะให้ดีอีกเนี่ยนะครับก็ไปเปิดบัญชีส่วนตัวขึ้นมาแล้วก็เอาเงินจำนวนนี้เนี่ยพักเอาไว้
อา ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วในบัญชีนั้นเองก็จะปรากฏความชัดเจนนะครับว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยได้มาหลังสมรส
ค่ะ
จากบัญชีที่เกิดจากการจัดการทรัพย์มรดกและบัญชีที่เกิดจากการเปิดธนาคารนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดนำเงินไปซื้อทรัพย์สิน
ค่ะ
วันดีคืนดีไปเจอแหวนเพชรวงหนึ่งปิ๊งนะครับก็ทำให้ชัดเจนนะครับถอนเงินล้านบาทที่ว่านี้เนี่ย
อา ค่ะ
ออกไปซื้อแหวนนะครับสมมุติว่า ห้าแสน นะครับก็ออกไปซื้อแหวนวงนี้นะครับก็ในสมุดบัญชีเนี่ยเขียนไว้หน่อยบันทึกไว้หน่อย
ค่ะ ค่ะ อา
เออวันนี้ถอนเงิน ห้าแสน เพื่อไปซื้อแหวนเพชร
หมายถึงโน้ตเองเลย
เออเขียนเองได้
เขียนเขียนดินสอเลย
ใช่นะครับ
ค่ะ
และมีรายละเอียดหน่อยนะครับมีรายละเอียดหน่อยแหวนวงนี้เนี่ยซื้อที่ไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามีใบเสร็จของร้านขาย
ค่ะ
ประกอบด้วย
อืม
มันก็ชัดเจน
ค่ะ
แหวนเนี่ยนะครับคุณแอนเขาสามารถบรรยายรูปพรรณได้
อ๋อ ทรงไหนอา
อ่า
แหวนตัวเรือนสีอะไร
ใช่นะครับมีไอ้ตัวเกาะเนี่ยกี่ตัวนะครับแล้วก็หัวแหวนเนี่ยคืออะไรกี่กะรัตอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีใบเซอร์หมดเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าแล้วก็มีใบเซอร์อีกต่างหากนะฮะเออพวกเนี้ยนะครับก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ค่ะ ค่ะ
เงินจำนวนที่ได้รับมาทางมรดกเมื่อนำไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นนะครับทรัพย์สินนั้นก็ยังเป็นสินส่วนตัวอยู่
เป็นของอ่ะ อ่าค่ะ อ๋อ
เออนะครับ เงินล้านบาทเนี่ยถ้าฝากเอาไว้ในธนาคารแล้วไม่แตะต้องมันจะเกิดดอกเบี้ยขึ้นเรื่อยๆดอกเบี้ยเป็นสินสมรสนะ
ค่ะ อ้าวเหรอ
อ่า
อาจารย์มันก็มีความซับซ้อนเนาะ
<laughs> ครับ
คือเงินต้นเนี่ยเป็นของเรา
เล็กน้อย ใช่
แต่ดอกเบี้ยเป็นสินสมรส
เป็นสินสมรสใช่
อ๋อ
เงินล้านบาทเนี่ยได้รับมาทางมรดกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปซื้อไร่ทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวที่ดินกับต้นทุเรียนเนี่ยตอนสมมติเราซื้อมามีต้นทุเรียนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ดินกับต้นทุเรียนเนี่ยเป็นสินส่วนตัวเพราะว่าเราเอาเงินสินส่วนตัวไปซื้อ
อ่า เราไปซื้อสวนทุเรียน
อ่า
ที่ดินกับต้นมันเนี่ยเป็นของเรา
กับต้นต้นเป็นของเรานะครับทีนี้ถ้าเกิดทุเรียนออกลูกนะครับแล้วเอาลูกเนี่ยเอาไปขายนะครับอันนี้เป็นสินสมรสนะ
ค่ะ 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 เราต้องแบ่งเหรอคะอาจารย์
ใช่ เขาเรียกว่าดอกผลซึ่งได้มาจากสินส่วนตัวเนี่ยไอ้ดอกผลนี้จะเป็นสินสมรส
อ๋อ ค่ะ
เอาให้คนเช่า
ค่ะ
ค่าเช่านี่เป็น
สินสมรส
เป็นสินสมรสใช่
อ๋อ
เออ
<laughs>
เท่ากับว่าสินส่วนตัวที่ได้รับมาจากการให้หรือได้รับมาจากมรดกเนี่ยนะครับคงเหลือเฉพาะตัวแม่เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อา อา
เกิดดอกออกผลมาเนี่ยไอ้เจ้าดอกออกผลทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นสินสมรสต้องแบ่งกันคนละครึ่ง
ๆค่ะ ค่ะ อา
ครับ
ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในการมีสามีหรือว่าภรรยาที่ฉลาด <laughs> อาจารย์เขาก็จะรู้หมดว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
<laughs> ครับ
อ่า
ก็เป็นข้อแนะนำนะครับ
ค่ะ
ควรจะจดบันทึกควรจะทำกันเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วันดีคืนดีข้างหน้าเราก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อตัวดีเนี่ยจะไปก่อกรรมทำเข็ญอะไรนะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วถึงตอนนั้นเนี่ย
จะปวดหัวหนักกว่าเดิม
จะมา <laughs> ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอบคำถามนี้เนี่ย ถ้าอย่างที่น้องเขาถามมาว่ามันจะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวแล้วนะ ถ้าแบบนี้
ใช่ถ้าเจ้ามรดกไม่ได้ระบุนะครับก็เป็นสินส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ อ่า
เป็นของน้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแบ่งให้สามีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เว้นแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังดอกเบี้ยต้องแบ่งให้เขา
อ่า
แต่ดอกเบี้ยต้องแบ่งครึ่ง
ค่ะ แต่ไม่รู้พอฟังรายการของเราเนี่ย ครอบครัวจะเป็นยังไงต่อ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็เคลียร์กันเอง
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการแล้วนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ชยงนะคะ
ครับดีๆครับพบกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ